วันนี้ Rakoverseas จะพามาเรียนรู้ประโยคภาษาเดนมาร์กที่ใช้บ่อยในงานดูแลผู้สูงอายุ เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ และนำไปใช้ได้จริง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมวดของการช่วยด้านการเคลื่อนไหว หรือลุกเดินนะคะ
Må jeg hjælpe dig med at rejse dig op?
ให้ฉันช่วยพยุงลุกขึ้นได้ไหมคะ
Tag det stille og roligt.
ค่อยๆนะคะ
Brug armstøtten, når du rejser dig.
ใช้หรือจับที่วางแขนช่วยตอนลุกขึ้นนะคะ
Hold fast i rollatoren.
จับรถเดินให้มั่นนะคะ
Pas på, gulvet kan være glat.
ระวัง พื้นอาจจะลื่นนะคะ
Stå helt stille. Stå helt stille.
ยืนนิ่ง ๆ นะคะ
Må jeg støtte dig i ryggen?
ให้ฉันประคองหลังนะคะ
Er du svimmel?
คุณเวียนหัวไหมคะ
Skal du sidde lidt først?
อยากนั่งพักก่อนไหมคะ
Sig til, hvis du føler dig usikker.
บอกนะคะถ้ารู้สึกไม่มั่นใจ หมายถึงอาจจะกลัวล้มนะคะ
ถ้าสนใจเนื้อหาแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ด้วยความปรารถนาดีจาก Rakoverseas